สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับสวนทุเรียนครับแต่เห็นข้างหลังอย่างนี้นะครับผมไม่ได้อยู่ที่จันทบุรีนะครับผมอยู่ที่บึงกาฬนั่นเองนะครับจังหวัดบึงกาฬก็มีทุเรียนนะครับไปพบกับเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จในการปลูกทุเรียนควบคู่ไปกับสวนยางและมีพืชอื่นแซมไปด้วยเราไปชมข้างในกันครับว่าเป็นยังไงไปชมกันเลยเอาสวัสดีครับพ่อเดี๋ยวแม่ครับโอ้ยเห็นต้นทุเรียนทำไมมันลูกดกขนาดนี้นะครับเนี่ยเอาเชิญทางนี้นะครับเชิญทางนี้นะครับแนะนำแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมชื่ออย่างครับ
ครับผม
แม่ซื้อไส้จ้ะแม่ไส้
แม่ชัยนะครับ
แม่ไส้พ่อศักดิ์
อันนี้พ่อศักดิ์นะครับคุณพ่อศักดิ์นะครับเป็นเจ้าของสวนทุเรียน
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่สวนทุเรียนเนี่ยกี่ไร่ครับเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดไร่ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดไร่แล้วพื้นที่ทั้งหมดล่ะครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
พื้นที่ทั้งหมดก็สี่สิบเจ็ดไร่
สี่สิบเจ็ดไร่แบ่งเป็นทุเรียน
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดไร่
ยี่สิบเจ็ดไร่
อีกที่เหลือเป็น
เป็นสวนยาง
สวนยางพาราโอ้โหนะครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่านะฮะเกษตรกร ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับสามารถที่จะแบ่งสรรปันส่วนพื้นที่นะครับในเรื่องของการทำการเกษตรแบบผสมผสานนะครับ
พวกปลูกพร้อมๆกันกับทุเรียนนี่มีร่องกองเนี่ย
ล่องกองครับ
มีเงาะ
ไอ้บัดนี้ เรื่องระบบน้ำระบบอย่างนี้แม่เฮ็ดอย่างไรครับ
ระบบน้ำนี่พ่อเฮ็ดเอง
ก็ เฮ็ดพ่อเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น
เฮ็ดเอง
เบิดสวนสี่สิบเจ็ดไร่นะพ่อ
ละระบบน้ำ
เบิดสวนเฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง เออสี่สิบเจ็ดไร่คุณพ่อคุณแม่ทำเองนะครับไม่ได้มีคนอื่นช่วยทำเลย
ผม
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปชมดูสวนกันสักหน่อยนะครับเนาะ
ครับ
ไปไปเลยครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมสวนทุเรียนกันนะครับ
ค่ะ
การการปลูกนี่ปลูกง่ายหมดบ่ต้องค้นหลุมก็ตั้งไว้ก็ก็ได้ แต่ว่าการดูแลรักษาทุกเช้าทุกแลงต้องได้ค้ำอยู่คือลูกคันผู้ใจบ่เอายากบอกว่ายาก เอาไปเอามาคนที่บ่ฮักต้นไม้กลายเป็นคนฮักต้นไม้ไปโดยบ่รู้สึก คือปัญหามันมีอยู่สามอย่างมันสิมีมีระบบอากาศแล้วก็ระบบน้ำแล้วก็ทุนจากใจมีสามอย่างเท่านั้นสำคัญคันคันสามอย่างนี่พร้อมนี่ง่าย คือเฮ็ดได้ซ้ำนี่ผมภูมิใจแล้วแล้วพี่น้องก็คือสิภูมิใจนำผมเห็นเห็น คิดว่าสักมือหนึ่งนะสักมือหนึ่งต้องเห็นเงินล้านคือเพิ่นคิดว่าปีหน้านี่เห็นแน่นอน โดนเราได้บ่ได้กอดกัน
ทุกท่านก็คงจะรู้จักนะครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะครับยางพารานะครับประสบปัญหาเรื่องของราคา แต่ในแง่คิดนะครับของนักส่งเสริมการเกษตรที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอศรีวิไลได้เข้ามาส่งเสริมนี้นะครับก็มีการให้ความรู้นะครับเกษตรกรดังนั้นนะครับเกษตรกรจึงได้นะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับพืชนะครับที่มันมีผลตอบแทนที่ดีกว่ายางพาราตามแนวนโยบายนะครับของกรมส่งเสริมการเกษตรพื้นที่ปลูกทุเรียนนะครับของอำเภอศรีวิไลนี่นะครับ มีพื้นที่ประมาณสามร้อยกว่าไร่ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับเริ่มออกผลผลิตแล้วนะครับประมาณแปดสิบกว่าไร่สุดยอดเลยครับนะครับไม่แพ้ จังหวัดใดๆในนามเกษตรอำเภอศรีวิไลนะครับก็อยากชักชวนนะครับเกษตรกรนะครับผู้มีความสนใจนะครับที่จะปรับเปลี่ยนนะครับอาชีพการเกษตรของตนเองให้ มีรายได้นะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีความหลากหลายนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นผลผลิตของแม่ชัยและคุณพ่อศักดิ์นะครับทุเรียนบึงกาฬนะครับ ใครที่มาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬนะครับก็สามารถมาแวะชิมแวะชมแวะช็อปได้นะครับที่อำเภอศรีวิไลนะครับใกล้ภูทอกนั่นเองนะครับมาชิมผลไม้นะครับของจังหวัดบึงกาฬได้นะครับอันนี้ทุเรียนบึงกาฬนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับลองชิมนะครับทุเรียนบึงกาฬจะเป็นรสชาติยังไงนั้นนะครับคุณแม่ชิมของตัวเองด้วย โอ้ลูกใหญ่นะครับพูใหญ่มากนะครับ เนื้อนี้ผมถ้าท่านผู้ชมอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมบอกตรงเลยว่ากลิ่นนี้เข้าจมูกตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะฮะ ขออนุญาตนะครับ บอกเลยนะครับว่าทุเรียนบึงกาฬนะครับไม่แพ้ทุเรียนจังหวัดอื่นใดเลยครับนี่คือทุเรียนบึงกาฬครับ ทุเรียนบึงกาฬเฮ้